ในเดือนพฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2544 ชาวประมงเคนยาคนหนึ่งในเมืองมะลินดี ได้จับปลาที่หาได้ยากอย่างยิ่ง ซึ่งรู้จักกันในชื่อซีลาแคนธ์ ปลาทะเลน้ำลึกชนิดนี้มีน้ำหนักถึง 77 กิโลกรัม และยาวเกือบ 1.8 เมตร เหตุการณ์นี้ดึงดูดความสนใจจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเคนยา และนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจากทั่วโลก สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าทึ่งคือ ปลาซีลาแคนธ์เคยถูกเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อประมาณ 65 ล้านปีก่อน ในช่วงเวลาเดียวกันที่ไดโนเสาร์หายไปจากโลก มนุษย์รู้จักปลาชนิดนี้จากบันทึกฟอสซิลเท่านั้น จนกระทั่งมีการค้นพบตัวเป็นๆ ครั้งแรกที่ชายฝั่งแอฟริกาใต้ในปี 2481 หลังจากนั้นก็มีการพบเห็นปลาชนิดนี้เป็นครั้งคราวบริเวณเกาะโคโมรอส มาดากัสการ์ อินโดนีเซีย และชายฝั่งแอฟริกาตะวันออก แต่ก็ยังถือว่าหายากอย่างยิ่ง ตัวอย่างที่พบในเมืองมาลินดี ยืนยันว่าระบบนิเวศทะเลน้ำลึกของเคนยา โดยเฉพาะแถบชายฝั่งลามูและมะลินดี เป็นส่วนหนึ่งของถิ่นอาศัยของปลาซีลาแคนธ์ การค้นพบนี้ยังจุดประกายความสนใจด้านการอนุรักษ์ทางทะเล การสำรวจใต้ทะเลลึก และเน้นย้ำว่ามนุษย์ยังรู้น้อยมากเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้มหาสมุทร ปัจจุบันปลาตัวนี้ได้รับการเก็บรักษาและศึกษาจากเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเคนยา